เตรียมพร้อมทำอะไรนะ อุ้ย7เกือบไปแล้ว8ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา ทำกิจกรรมกับน้องหมากันนะคะ นั่นก็คือตีแบดกับ Santa นั่นเอง เนื่องด้วย แม่ Santa ยัง work from home อยู่นะคะ ก็ ไม่ค่อยได้พา Santa ออกไปไหนเนาะ แล้วก็ ให้ Santa เล่นบอลจนเบื่อมาก คือหมาไม่เบื่อ คือต้าไม่เบื่อ แต่แม่ก็มีความเบื่อนิดนึงเหมือนกัน ก็เลยแบบลองหากิจกรรมอะไรใหม่ๆทำดูนะคะ แล้วก็มาค้นพบกิจกรรมหนึ่งที่แบบ ทั้ง Santa แล้วก็แม่เนี่ยคือมีความสนุกสนานกันมาก นั่นก็คือตีแบดกับ Santa นั่นเอง อุปกรณ์ที่ใช้ก็ง่ายๆเลยนะคะ ก็คือมีไม้แบด นะคะ แล้วก็เป็นลูกแบด จริงๆลูกแบดเนี่ย อันเนี้ยมันเป็นพลาสติกใช่ไหม แต่ข้างในอ่ะมันคือลูกขนไก่ธรรมดาเนี่ยแหละ จริงๆถ้าใช้เป็นพลาสติกก็ได้นะคะ เพราะว่ามัน จะทนกว่า อันเนี้ยใช้เป็นลูกแบบไม่ต้องดีอ่ะ คือเป็นลูกซ้อมอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ เดี๋ยวเราเลือกอันที่ไม่ต้องดีมาก อ่ะ มีอยู่คนเดียว ก็สามารถตีกับหมาได้เหมือนกัน ก็คือการน็อกกับกำแพงนะคะ ก็คือเราจะตี ลูกแบตปุ๊บเข้ากับกำแพงอย่างนี้ มันก็จะเด้งกลับมา คล้ายๆกับตีสควอตเหรอ มันก็จะเด้งกลับมา เด้งกลับมา คือ Santa เดี๋ยวนี้เอาอันนี้ออกมาก็คือรู้เลยว่าอ๋อจะต้องตีแบตกับแม่แล้วอะไรอย่างนี้นะ โอเค ไหนลองไปดูดิ พร้อมไหมพร้อมยัง เพราะ Santa เขาเป็นหมาที่ค่อนข้างจะชอบ ความรวดเร็วคล่องแคล่วอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะ เขาก็จะชอบมากที่แบบว่า รู้สึกว่ามันเป็น ลูกตัวอะไรก็ไม่รู้ว่าที่มันปุ๊บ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 อะไรอย่างเงี้ย ชอบ ตั้งใจเร็ว เอายัง หนึ่ง สองปุ๊บ ไปไป นี่นะคือความสนุก แต่ ข้อควรระวังก็คือ เราก็ต้องระวังเรื่องไม้ไปโดนหน้าเขาเหมือนกันนะคะ ก็ตีแบบอาจจะแบบ ต้องตวัดแบบสูงๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าใครยังไม่คล่องอ่ะ อาจจะลองน็อกกำแพงให้คล่องก่อน แล้วก็จะได้มาตีกับน้องหมาได้นะคะ
ลองนับดีกว่าว่าจะได้แบบกี่ลูก
โห challenge มาก ลองตั้งไว้แบบ 20 ลูกไหมเราได้ 20 ลูก แล้วเราห้ามตกแบบห้ามตกเลยแม้แต่ลูกเดียว เราลองดูนะ ถ้าตกนี่ตกก่อนถือว่า
Okay.
Santa ชนะ ถ้าแม่ทำได้ 20 ลูกคือถือว่าแม่ชนะ Santa เย้ใช่ปะ โอเค เริ่ม 1 2 3 4 5 6อุ้ย 7 เกือบไปแล้ว 8
อ่าเรียบร้อย
โอ้ย 8 ลูกเอง เอาใหม่ ตาปล่อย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  ก็ ความสนุกก็คือเยินไปนิดนึงนะ ความสนุกของ Santa เนี่ยก็คือว่า ถ้าแม่ตีพลาดเมื่อไหร่แล้วลูกหล่นพื้นก็คือ Santa จะชนะ อันนี้ก็คือแบบเป็นโอ้โหลูกไก่อะไรติดปากเต็มไปหมดแล้วเนี่ย อันนี้ก็คือความสนุกของเขานะ เราก็ต้องพยายามแบบอย่าทำหล่น
สองสาม
ยกที่3เริ่ม ฮึบ 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ว้าย 13 14 15 16 17 18 19 20 เย้ ชนะแล้วชนะแล้วเย้ ชนะแล้ว Santa งงเลยแม่ดีใจอะไรวะ โอเค ว้ายชนะแล้ว เอาอีกรอบนึงนะเพื่อเป็นการรู้สึกว่าฟลุกหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ เกมที่4เริ่ม เอานะ Santa 1 2 3 4 5 6 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 เย้ ชนะวายชนะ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  เรียกได้ว่านะคะดำเนินไปถึงเกมที่5คือเราเสมอกันแล้ว2เกมเพราะฉะนั้นเกมนี้จะเป็นเกมตัดสินว่าเราจะชนะ Santa หรือไม่ แม่มั่นใจว่าแม่ต้องชนะ Santa แน่ๆเอายัง Santa เกมสุดท้ายแล้วนะ 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 สีหน้าของผู้พ่ายแพ้ก็คือไม่ได้สนใจอะไรนะ เพราะว่าสนุก ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะก็สนุกอยู่ดีครับผม คือแม่ก็หอบลูกก็หอบครับผมตอนนี้ โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ ตีแบดกับหมานะคะ ดูหมา ดูความหอบเหนื่อยของหมา แล้วก็คนก็คือเหนื่อยเหมือนกันนะคะ หมาก็คือเหนื่อยมาก ก็เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมสานสัมพันธ์ระหว่างแม่กับลูกแล้วกันนะ ก็เผื่อเป็นอีกหนึ่งไอเดียนะคะ ที่แบบว่าใครแบบชอบตีแบดอะไรเงี้ย แล้วก็ที่บ้านอาจจะแบบไม่ได้มีแบบ พื้นที่มากมายอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองดูเป็นไอเดียได้ว่าแบบมาตีน็อกกำแพงกับหมาอะไรเงี้ยได้เหมือนกันนะ ก็บ้านไหนนะคะที่มีน้องหมานะคะ ก็อย่าลืมให้น้องหมาออกกำลังกายด้วยนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีของน้องหมาด้วย แล้วก็เป็นการลดความเครียดของเขาได้ในระดับหนึ่งเนาะ ถ้าแบบยิ่งบ้านไหนที่อาจจะแบบไม่ค่อยได้พาน้องหมาออกจากบ้านอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องให้เขาออกกำลังกายกันด้วยนะคะ โอเค ก็เดี๋ยวคลิปหน้าแม่ Santa จะมีอะไรมาฝากอีก ก็เดี๋ยวรอชมกันนะคะ บ๊ายบาย สภาพเด็กที่เหน็ดเหนื่อยจากการเล่นแบดกับแม่ มันก็จะลิ้นเปรี้ยๆประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม โอ้โห ลิ้นยาวไปถึงดาวอังคารแล้ว Santa